ปกติชมรมอะเวลาตั้งมันขึ้นมามันต้องมีสมาชิกเกิน
อามันต้องมีสมาชิกก่อน <laughs>
3 ขึ้นไปแต่ที่จริงแล้วไอเด็กเนี่ยมันคือตีต่างเองว่า <laughs> ชมรมของฉันก็คือไปใช้ห้องว่างๆในโรงเรียนเลยและแอบไปอยู่คนเดียวเวลาเราจะถ้าเกิดแบบตามโรงเรียนญี่ปุ่นเวลาจะไปขอเปิดชมรมใช่ป่ะต้องไปที่สภาและนึกภาพสภาไปได้ไหมอะ
เออเป็น <laughs>
เธอคิดว่าไอ้ใหม่มันจะยอมให้ไอเด็กบ้าที่ไปเปิดชมรมจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ไม่เหลือนะครับผมสภาพนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์ของ T-Reina Ashyra กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ อันนี้คือเดี๋ยวนะเราต้องวางแผนก่อนว่าใครเป็นพี่รุ่นไหนกันเราต้องเป็นสาวม.ปลายปะพี่น่าจะต้องอยู่ม.6
ครับ
ปะไอ้บุต้องอยู่ม.4 กะ
ม.4
อยู่ม.5 กันแต่5นี่เตี้ยสุดเลยนะคะ
อุ๊ยรุ่นพี่สูงมากเลยนะคะ
เอ๊ะแน่นอนนะพี่กินนมเยอะสูงอะไรแกพูดดีๆนะพูดดีๆนะ
สูง ใช่สูงอายุสูงอายุ
<laughs>
ตามโจทย์แล้วนะคะตามโจทย์วันนี้ใครเหมาะกับการเป็นประธานชมรมอะไรกันบ้างเห็นไหมเขามีบอกอธิบายด้วยว่าเดี๋ยวเขาจะมีรูปเพื่อนแต่ละคนมาให้ทั้ง3คนช่วยกันคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนคนนั้นเนี่ยเป็นประธานชมรมเนี่ยจะต้องเป็นประธานชมรมอะไรแน่นอนว่าก็มีคิดไว้บ้างอยู่แล้วถ้างั้นเราก็ไปที่เหยื่อรายแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะเด็กนักเรียนที่น้ำลายย้อยที่สุด
เค
<laughs> ในโรงเรียนแห่งนี้เขาเป็นคนที่คนคุ้นหน้าคุ้นตามากกับเด็กที่มีชื่อว่าคุโมเก๋าซือลูเหลา
โอ้โฮ ไปครับ เฮ้ย โอ้โฮ เฮ้ยคนนี้ผมเห็นเขาแล้วผมก็นึกถึงชมรมได้นะ
ชมรมอะไรอ่ะ
เขาไม่รู้สิอย่างแรกที่นึกมาในหัวก็คือชมรมศิลปะ
เอ้ย อันนี้ถูกคือ
อ๋อ
art ของไอ้รู้มันจะเป็น art แบบ realistic อะเธอ อารมณ์แบบถ้าเกิดว่าดอกไม้ก็เป็นดอกไม้จริงอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นมนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์ที่แบบเป็น anatomy ที่แบบมีรอยยับเยอะๆ แล้วก็เป็นคนที่ลงสีเก่งมาก ซึ่งแตกต่างกับแถวนี้ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะวาดแบบพวกอนิเมะมากกว่าถูกไหม
เออ แล้วมิกะคิดว่าพี่รุธจะอยู่ชมรมอะไร
ดูเป็นชมรมแบบจัดกิจกรรมตอนเที่ยงอะไรแบบนี้ไหม
อ๋อพวกชมรมนันทนาการอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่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 
อุ้ยงั้นก็ต้องไปเลยชมรมเต้นแอโรบิกบายลุ
<laughs> อ๋อ
เอ๊ะ
หรือดูออกกำลังกาย
ถูกโบกมือไปซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ลุกขึ้นมา
เออโบกมือไปซ้ายขวา
เราเต้นตอนเช้า
เอ้ยได้อยู่นะชมรมแอโรบิกกับชมรมศิลปะอะไรแบบนี้
ได้ อันนี้ work เฮ้ยมิกะอัจฉริยะมาก
เออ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 อันนี้มีเขาอีกอย่างหนึ่งอะไรชมรมส่องกบ
มีเลย <laughs> ดำกบอะดำนาเคยเห็นป่ะแบบส่องกบกลางคืนน่ะ
เออ
แล้วก็มีไฟไว้ตรงกลางกระหม่อมอะแล้วก็ส่องกลางคืนอะ
เออตามท่อนไม้เออ
นึกภาพแบบไม่ใช่แบบโรงเรียนญี่ปุ่นนะเป็นโรงเรียนไทยอะไอเนี่ยจะเป็นคนที่ยืนหน้าเสาธงแล้วก็แบบเอาล่ะน้องๆทุกคนท่องตามพี่นะคะนะโม
เออ เออ
ตาม
<chuckles>
แล้วอะไรนะต้องกินข้าวเหรอสวดก่อนกินข้าวอะ
อาข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง <chuckles>
อาหารทุกอย่างอะอยากกินทิ้งขว้างอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบวันไหว้ครูก็แบบปาเจ
เออ
ราจา
เออ
อ่า
ริยาโห นตีอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าอันนี้อิงจากตามพื้นเพนิสัยของนางนะนางเป็นคนที่พึ่งพาได้นะเว่าเห็นตัวเตี้ยแบบเนี้ย
เออโอ้โฮ
อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ
อันนี้ไม่จำเป็นนะถือว่าคุณทำเกินเลยหน้าที่นิดหนึ่ง
เอา อันนี้คือแถมไงคือแบบเห็นเป็นน้องรักพอดี
Too much information มาก
สำหรับเหยื่อรายถัดไปของเราในวันนี้ก็คือคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอีกแล้วไป
โอ้ อ๋อ หน้าตาดูเลิ่กลั่กเชียวอันนี้คุณต้องเปิดแล้วล่ะมิกา
ได้แบบอวกาศ
<laughs>
เอาถ้าแบบจิงโจ้ก็คือ
อ่ะฮะ
อืม
ชมรมการแสดงเป็นตัวละครในอนิเมะ 101
อ๋อ อ๋อ ผมพอรู้ชื่ออย่างไม่เป็นทางการของมันแล้ว <laughs>
ไม่ได้พูดนะ
อันนี้คือแบบว่าลิลลี่คนนี้ก็ไม่ได้ซึนขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนคุณลองพูดชื่อภาษาปากสิ
เฮ้ยเราพูดพร้อมกันดีกว่าไหม
โอ้ย
เฮ้ย
อันหนึ่งสองสาม
ชมรมเบียว
ชมรมเดียว
ชมรมซึน เอ้า
<laughs>
เฮ้ยก็ใกล้
ไม่
กันซึนซึนเบียวเบียวไง
คุณไม่เมื่อกี้นี้เขาพูดว่าชมรมการแสดงเป็นตัวละครในอนิเมะมันต้องเป็นเบียว
อ๋อ อ๋อเบียวเบียวโอเคโอเคหุยพอพูดถึงลิลลี่เบียวแล้วนึกถึงวันนั้นเลยอะบุไอ้
ใช่
อือฮึ
ไลฟ์โรงเรียนเราอะแล้วมันมีวิชาท่านยามีอะชัดเลยอะ
อ๋อ ยามิซามะ
ต้องเป็นเด็กที่จบมาจากโรงเรียนนี้แน่ๆชมรมเบียวแห่งชาติ
เอออุ้ยหรือจะเป็นอันนี้ชมรมวิจัยศาสตร์
โอ้
มืดอะ
มืด <laughs> ชมรมบูชาความมืดอะไรวะเนี่ย
เออ
อ๋อ
ความมืดนั้นเป็นยังไงถ้าเกิดเราจะตามหาความมืดต้องเป็นเช่นไร
เออ เหมือนไสยศาสตร์แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะออกแนวแบบความมืดที่แข็งแกร่งอะไรแบบนี้
แล้วตอนที่พูดเสร็จปุ๊บคือต้องเอามือแบบเดินไปปิดม่านด้วยนะคือ
แล้วก็มือปิดตาข้างหนึ่ง
ไร้กาจ
ใช่เลยใช่มันต้อง
ใครพกไฟเข้ามาแล้วต้องโดนลงโทษ
เออ
โดนลงโทษแบบไหนคะ
โดนลงโทษด้วยการเข้ามุมมืด
อุ๊ย
<laughs> โอ้ย
แล้วก็ทำการสวดคาถาท่องท่าไม้ตายทั้งหมด
เดี๋ยว
ในชมรมให้ได้
<laughs>
โอ้โหหูปวดใจมากเลยอ่ะอันนั้นน่าจะติด
ตาย ไม่ได้กลับบ้านอีกตลอดไป
ถูก น่าจะได้ติดอยู่ในห้องชมรมตลอดไปนะ
Oh my god แล้วนึกภาพแบบเด็กโดนลงโทษพูดท่าไม้ตายไปยืนอยู่ตรงมุมห้องแล้วก็แบบ
เออ เออนึกภาพออกเลยอะว่าแบบแม่งเบียวมากอะแก สำหรับคนถัดไปก็คือโคนาจั
อุ้ย โคนะจัง
ง โคนะรู้สึกว่าโคนะเหมาะกับอันนี้อะไรเงียบๆเช่นแบบบรรณารักษ์ห้องสมุด
คิดเหมือนกันเลยแฮะ
เออ
อืม
ผมแอบคิดอีกอย่างหนึ่งอันเงียบๆชมรมนอนกลางวัน
อันไหน มีด้วยเหรอ
ผมว่าเข้าเขา
โคนาชอบเล่นเกมด้วยทุกคนโคนาเล่นเกมเก่งมากแล้วก็เล่นหลายเกมมากๆก็คงต้องเป็นแบบว่าชมรมวิจัยเกมอะไรเงี้ย
เกมตรงนั้นจะเงียบมากจะเป็นชมรมเกมที่แบบสงบเสงี่ยมใช่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงคลิปเหรอ กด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 อย่างเงี้ย
เก็บ
คีย์บอร์ด
เล่นขรึมๆตั้งใจมีสมาธิใช่ไหมแล้วก็นั่งเล่นใช่ไหม
อ่ะโซ ใช่ใช่แบบตั้งใจแบบโฟกัสกับเกมอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นเกมจบปุ๊บก็นอนอะไรเงี้ย
เออ ในขณะที่พี่ชี่แหกปากตลอดทั้งเกมนะครับผมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
เฮ้ย ไม่คือที่เห็นมัน acting ทั้งนั้นเลย
พี่เครียด
คือผมจำได้เลยอ่ะวันนั้นอ่ะแบบเข้าไปตามพี่ชี่ตอนที่พี่ชี่เล่นมอนฮันอยู่อ่ะแล้วเข้าไปถึงเขาแบบอ้า
อ่า
ฉันฉันฟันมาแล้วอย่างเงี้ย
ไม่มันต้องตะโกนชื่อท่าไงถ้าเกิดไม่ตะโกนแล้วแบบมอนมันไม่ตายเข้าใจป่ะ
อ๋อ คือ โอเคคือไม่ตะโกนแล้วมอนไม่เจ็บไม่ทำ damage
พี่ก็ไปอยู่ชมรมกับคนที่แล้วได้ละจริงๆอะ
คนที่แหละ
โคได้จังหนูคิดออกอีกอันหนึ่งก็คือแบบ
อันไหนอันไหน
ชมรมฝึกสมาธิครับฝึกให้โคด้าจังมาสอนว่า how to มีสมาธิ
และ
โอ้โหอันนี้
เหมือนได้ยินเสียงโคนะลอยมาเลยอะมันเป็นเสียงนิ่งๆแล้วก็พูดประโยคเดียวว่านอนนอน
น่าสนใจนะ <laughs>
นี่คือโคนะทุกคน เหยื่ออะไรถัดไปของเราจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากน้องมิว
อุ้ย
ชมรมดนตรีเลยคนเนี้ย
เฮ้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ยผมคิดเหมือนกันชมรมดนตรี
เหมือนกัน คุณโซริบุรู้ไหมพี่ก็คิดว่าบุน่าจะเหมาะกับชมรมดนตรีเหมือนกัน
ผมไม่ได้อยู่ชมรมดนตรีเออ
ไม่เพราะว่าคุณมีกีตาร์ไงแมวดีดเปียโนแล้วเธอเล่นกีตาร์ไงก็น่าจะเฟี้ยวน่าดูเลย
อา feel วง band โรงเรียนอะไรแบบนี้
อาโซแบบเคองเคองอ่ะบจิบจิ
เฮ้ยแต่ อีกอันหนึ่งที่ผมนึกถึงก็คือชมรมแบบปลูกต้นไม้ปลูกผัก
จริง ทำการเกษตรทำฟาร์มเหรอ
ด้วยความเป็นนางไม้
เฮ้ยอันนี้เหมาะเพราะว่ารู้สึกว่าดูจากหน้าตาของเมลแล้วแบบน่าจะเป็นแบบนางไม้แบบมือเย็นน่ะเด็กมือเย็น
เออ เออดูเป็นคนมือเย็นปลูกต้นไม้ขึ้น
ปลูกอะไรก็ขึ้นอะไรเงี้ย แล้วนอกจากนี้แบบว่าที่มันเลิศรู้ไหมคืออะไรคือแบบว่าสามารถไป combo กับหลายๆคนได้สมมติว่าเมลแบบอยู่ชมรมเกษตรใช่ไหมไอ้มิกะอยู่ชมรมเลี้ยงไก่อะและไอ้โลอยู่ชมรมเลี้ยงกบเห็น
อือฮึ อา
อ๋อ
ไหมมันละแวกเดียวกันเลย
อา
นึกว่าพี่มิวแบบว่าเป็นชมรมเกษตรใช่ไหมแต่เป็นแบบ
อือฮึ
อ่ะ
ว่าร้องเพลงเพื่อให้ต้นไม้เติบโต
อุ้ย
อ๋ออุ๊ย
เฮ้ย
ดูแบบอุ๊ยมันดูเลิศนะ
ดิสนีย์เลย อันนี้
เออ feel เจ้าหญิงดิสนีย์
ดิสนีย์มาก เอ้ยมันต้องเป็นภาพนี้เลยอะแบบเมลต้องคุยกับสัตว์ที่แบบบังเอิญเดินผ่านมาอะไรเงี้ยปะ
อ๋อต้นนกอะไรอย่างงี้คุยกับนก
นกอะไรเงี้ยเมลเหมือนเจ้าหญิงจังวะเมลรู้ไหมตั้งแต่พูดมาแต่คนแรกจนถึงคนเนี้ยเมลแม่งรอดอยู่คนเดียวเนี่ยรู้สึกแบบ
เออ อย่างงี้ จริงคนอื่นคืออะไรก็ไม่รู้
พี่มิวดูดีเกินไปอ่ะจริงๆ
เออคือครบสูตรมากอันนี้ชมรม
ชมรมเจ้าหญิงวะ
สุภาพสตรีชั้นสูง <chuckles> ไปค่ะโรงเรียนเจ้าหญิงค่ะ
เออเอาแต่งหน้ายังไง
สำหรับคนถัดไปของเราก็คือ Better AMI
อุ๊ย อุ๊ยอันนี้อื้อฮือขอตอบก่อนเลย
เอ้ยคุณเลยชิงมาเลย
ชมรมสก๊อยผมเชื่อผมเถอะคนเนี้ยคุณรู้ไหมว่าตลอดเวลาหลายร้อยชั่วโมงที่ผมอยู่กับเขามาเนี่ยเกิน80%ที่อยู่ดีๆเขาจะพูดมาว่าอยากเป็นสก๊อยเนบุจังเขาอยากเป็นสก๊อยเนี่ย
เอมี่จังดูเป็นแบบว่าสกอยที่ใส่คาร์ดิแกนอะ
แบบหรูหรา
สก๊อยญี่ปุ่นแบบแกว <chuckles>
พี่ว่าอีกอันนึงเอมิจังน่าจะได้ก็คงเป็นแบบพวกชมรมด้านภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเพราะเอมิแบบว่าเขามีความสนใจด้านภาษาแล้วก็แบบเรื่องงานเขียนอะไรเงี้ยก็น่าจะเข้ากันนะดูเป็นเด็กเรียนหน่อยๆอ่ะเอมิก็น่าจะเป็นแบบทรงแบบเด็กใส่คาร์ดิแกนแล้วใส่แว่นแล้วก็ถือหนังสือจะเป็นเอมิ
เกี่ยวกับภาษา เออ เออๆๆๆๆๆ
ถ้าไม่อยู่ชมรมสกอยนะก็น่าจะเป็นแบบนั้น
<laughs>
ซีรีส์เงือกสาวของเรา
พี่ซิลีนเหรอ
ก็ร้องเพลง
ชมรม
ชมรม
อ่ะเออ
ว่ายน้ำเหรอ
ชมรมว่า <laughs> เขาอาจจะเบื่อแล้วหรือเปล่า
เอาจะร้อง
<chuckles> เขาอยู่ในน้ำตลอดเวลา
เขาอยู่ในน้ำตลอดเลย
แล้วก็ชมรมอะไรชมรมสระผม
เอ้ย
<laughs>
แต่ผมอย่างไรให้ฟินที่สุด
เออ
เออ
ถูกให้มันสลวยสวยแก่เงางามมีประกาย
เออ เลิศนะ
ชมรมชิมขนม
ฮะ
อาหารหวาน
เฮ้ย อา
อุ้ยอันนี้ขอไปสมัครชมรมด้วยได้ไหมคะ
ใช่
<chuckles>
อุ้ยได้คุณคนนี้เขา
ชิมอย่างเดียวนะกินไม่ไหวอิ่ม
อีกอันหนึ่งครับชมรมคนโสดอย่างเงี้ย
อุ้ยใจจริงซีรีส์อันนี้พี่เปล่านะ
โอ้ ชมรมอันนี้ส่งพี่ชี่ไปด้วยเลยอ่ะไปไปด้วยกัน
เอา ไอ้บุ
<chuckles>
ไหนอ่ะตัวท็อปเลยคนเนี้ย
โอ้โห ไมอาเหรอ
พี่มายนี่น่าจะแบบชมรมห้องปกครองอะไรอย่างงี้ไหม
อุ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แบบสภานักเรียนอะไรเงี้ย
เออว่ะ แบบ สภานักเรียนเออเอ้ย
คนแบบเนี้ยบทำงานเนี้ยบส่งงานไว
พี่ว่าไม่เหมาะกับเป็นประธานถ้าเกิดในตำแหน่งสภานักเรียนต้องเป็นเลขาเว้ย
เออเป็นเลขาใช่
ไม่เหมาะกับการเป็นเลขามากเพราะว่าไม่เป็นคนที่ละเอียดมากทุกคนจริงๆแบบว่างานแบบดีอะไรเงี้ยเออไม่เหมาะมาก
เออ ใช่ งานละเอียดส่งงานไวเนี้ยบ
แล้วก็
เออ
ชมรมปรึกษาปัญหาหัวใจหญิงสาว
เออ <chuckles> นี่ไงรักษาหัวใจ
เออชมรมรักษาหัวใจ
อ๋อ
ชมรมรักษาหัวใจถ้านึกไปถึงชมรมอื่นอาจจะเป็นชมรมบำบัดความกลัว <laughs>
โอ
อันนี้คือดิฉันข้อไปร่วมด้วยได้ไหมคะอยากทำยังไงให้มันหายกลัวเหมือนกันค่ะ
เออ ไปนั่นสักครู่เลยโอ้ใช่ด้วยในแชทด้วยในแชทด้วยชมรมบำบัดอาการเส้นตื้น <chuckles> หัวเราะจนใจจะขาดทุกๆวินาทีเออ
อันนี้จริง แล้วไมค์ไม่เป็นคนที่แบบว่ามันตื้นมากอะแกมันตื้นจริงนะมันตื้นมากอะ
เออตื้น ตื้นแบบตื้นมากแล้วหัวเราะแล้วยาวด้วยนะคือหัวเราะง่ายหายากอะ
และอีกอันหนึ่งที่อันนี้ด้วยนะเป็น combo ของการรักษาโรคนี้ก็คือไอ้ไมค์เป็นคนที่เวลามันเต้นตื้นแล้วมันขำว่าแม่งชอบตีคนข้างๆเว้ย
เออ
ตีเหมือนจะเอาให้ตายอ่ะเออ
น่ากลัวมาก อันตรายมากนะครับ
อันตรายมากทุกคนเพราะฉะนั้นต้องรีบบำบัดนะคะคนนี้
อันตรายมาก มีคนเป็นเหยื่อไปแล้วนะครับผม
อ๋อ
ใช่ค่ะอักษรย่อคมกสลลไอ้คนนั้นนี่คือแบบหน้าขาคือแดงเถือกไปเลยอะครับแบบมันขำเกินมันโดนเส้นไงมันโดนเส้น
เออ
เลลิน
อุ๊ยพี่เลลิน
ปรัชญา TikTok ในหัวนึง
อันนี้ก็ <chuckles> ชมรมปรัชญา TikTok <chuckles> ชมรม TikTok
เออชมรม TikTok วิจัย TikTok ว่าทำไมมันถึงมีแค่8 วิที่เราต้องเสียเวลาไปกับมัน
เออ <chuckles> อะไรลีชอบดูด้วยดิ
ชอบมาก
อ๋อ
ถ้าเกิดแบบว่าอิงตามจริงก็ชมรมผีหลอกห้องสมุดปะ
<chuckles> ชมรมผี
อ๋
ชมรม
ชมเออ
อ
วิจัยผีหลอกห้องสมุด
ชมรมแบบว่าเรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยไหม
ชมรมนี้ด้วยชมรมนี้ด้วยเติบโตยังไงให้เป็นลุง
อันนี้แย่มากแบบเป็นชมรมที่สั่งสอนให้สมาชิกทุกคนโตมาเป็นลุงอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม
โตมาเป็นลุง ถูก
อีกอันนี้ก็น่าเป็นชมรมร้องเพลงแหละคนนี้
ใช่ร้องเพลง
ชมรมร้องเพลง
เว้ยมิกะก็จริงๆมิกะอยู่ชมรมนี้ได้นะเคยฟังมิกะร้องเพลงอยู่บุเคยฟังยัง
ฮะหมายถึงอะไร
บุ
อุ๊ย
เฮ้ยบุต้องลองฟังแล้วโชว์เสียงสวรรค์ของมิกะให้บุฟังเร็ว
อุ๊ย อุ๊ยไม่ถนัดเลย
ไหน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 
เอ้ยร้องหน่อยนะมิกะเอาล่ะพี่ปิดหูรอแล้ว
อะ ในค่ำคืนที่ฟ้า
<chuckles>
ได้ใจคนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ยังกูก้าวไปยังกูมีเรื่องแล้ว
อ๋อ <chuckles> อันนี้ครูร้องเพลงโกรธนะ <laughs>
งั้นเราไปคนสุดท้ายของเราอุ้ยแต่คนนี้ไม่ได้คนนี้จะเปิดธรรมดาไม่ได้คนนี้ต้องเตรียมตัวนิดนึงแป๊บนึงได้เวลาเบิกตัวเด็กที่มีความสามารถแล้วเขามาพร้อมกับพลังเขาเป็นเด็กตัวเล็กที่เพิ่งขึ้นมาเรียนที่นี่ใหม่เขามีนามว่า
ไป ว่า
เด พิรุธ
เปิดตัวได้ดังมากครับผมเมื่อกี้หูเกือบแตก
ดังดังจริงอะ
เอาก็แต่
ชมรมอันนี้อะไรนะหมาป่าเดียวดาย
อา
อ๋อ
อันนี้ เหมาะ
How to อยู่คนเดียวอย่างเฟี้ยว
เออ ชมรมหมาป่าเดียวดายแต่ขี้เหงาที่สุดแล้ว <laughs>
ถูกชมรมหมาป่าเดียวดายที่จะมีเด็กคนนึงอยู่ในห้องและคอยเปิดห้องแล้วก็จะเงื้อมองคนเดินผ่านไปผ่านมาหน้าห้องแต่ไม่ให้เข้าห้อง
เออ
ชมรมแต่งนิยาย
ได้
ชมรมแต่งนิยายเออ
อันนี้ได้เลยเหมาะกับเดลมากเป็นชมรมที่แบบว่าเหมือนเกิดมาเพื่อเดลอะแต่พี่ชอบพี่เชียร์ชมรมหมาป่าเดียวดายว่ะแบบเป๊ะมากเลยอะ
อืม
อ๋อเพราะว่าจะทำอะไรก็ได้เพราะว่าเป็นหมาป่าเดียวดาย
<laughs> มันได้เหรอนะ เออทำอะไรก็ได้ทางชมรมมีอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวการจริงว่าไอ้ชมรมเนี้ยเผลอๆอาจจะยังไม่เป็นชมรมเพราะปกติชมรมอะเวลาตั้งมันขึ้นมามันต้องมีสมาชิกเกิน
มันต้องมีสมาชิกก่อน
3ขึ้นไปแต่
โอ้
<laughs>
ที่จริงแล้วไอ้เด็กเนี่ยมันคือตีตากเองว่า <laughs> ชมรมของฉันก็คือไปใช้ห้องว่างๆในโรงเรียนเลยและแอบไปอยู่คนเดียว
เออเป็นมุมมุมหนึ่ง <chuckles>
เป็นมุมของนางอะไรอย่างงี้เวลาเราจะถ้าเกิดแบบตามโรงเรียนญี่ปุ่นเวลาจะไปขอเปิดชมรมใช่ป่ะต้องไปที่สภาและนึกภาพสภาไปได้ไหมอ่ะ
<laughs>
เธอคิดว่าไอ้ใหม่มันจะยอมให้ไอ้เด็กบ้าที่ไปเปิดชมรมจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ไม่เหลือนะครับผมสภาพนี้
นั่นแหละไปก็ไปดีกว่าไปทุกคนไป
ผม อ่ะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย